ค่ะ คลิปนี้ฝากถึง ใครก็ได้ที่เคยเป็นแบบนี้นะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ที่เคยเป็นแบบนี้ คือ อาจจะเคยมี ใครก็ได้ที่ เราเคย แอบชอบ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ที่ในอดีตเราเราเคยรักเคยชอบ แต่ว่าปัจจุบันไม่ได้เป็นเนื้อคู่กัน แล้วอาจจะมาเจอกันใน โทรศัพท์ใน เฟซบุ๊ก ประมาณแบบนี้ แล้วเราอ่ะก็แบบว่า อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะทักทายเขาอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วบางคนก็แบบว่า อยากจะ นัดเขาเจอกันอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าอยากจะคุยกับเขา แต่ว่า อีกคนหนึ่งที่เราอยากเจอด้วยเขาก็ ยัง ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่โสดหรือว่า ไม่ไม่พร้อมที่จะคุยมา หาหรือว่ามาคุยกับเรา เพราะว่าบางทีเขามีสามีอยู่แล้ว แล้วเขาก็รัก สามี เขาก็รักสามี เขาก็ไม่อยากจะ ทำอะไรที่ผิดต่อสามีอะไรแบบนี้ก็ขอให้คุณ ภูมิใจในตัวผู้หญิงคนนั้นนะคะว่า ถ้าเกิดเขาไม่ไม่มาหาคุณเนี่ย ถ้าคิดกลับกันก็คือ ถ้าเป็นคุณบ้างเป็นสามีของเขา แล้วมีหนุ่มในอดีตมา ชวนเขาไปนัดเจอเขาก็ไม่มาไม่ไปเหมือนกัน เขาก็จะไม่นอกใจคุณเช่นกัน ให้คิดในด้านบวกนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผู้ชายบ้างล่ะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายบ้างแล้ว อาจจะนัด ผู้หญิงที่เคยชอบ ให้มาหาบ้างอะไรแบบนี้ <laughs> ผู้หญิงคนนั้นบางทีก็ ถ้าเป็นคนที่ มีสามีอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบว่า ไม่มา ไม่มา หรือบางคนน่ะ เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่อยากทำผิดต่อสามี เอ่อหรือบางคนอาจจะเป็นโสดก็ตาม แต่ว่าเขาอะไม่มา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง เขารู้ว่าคุณ เอ่อไม่ไม่ได้โสด คุณมีคู่แล้วมีชีวิตที่ดีแล้ว เขาไม่อยากมาเป็น ตัวที่ทำให้ คุณเกิดปัญหาในครอบครัวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ จะไป ต่างจังหวัดหรือจะไปต่างประเทศหรือว่า จะเดินทางไปไหนหรือว่าให้เมียอยู่บ้านอะไรแบบเนี้ย เขาไม่อยากจะไป พบกับคุณ <laughs> เพราะว่า กลัวว่าคุณจะทำผิดต่อศีลธรรมประเพณีอ่ะแล้วก็ มันจะเป็นบาปติดตัว ถ้าเกิดว่ามีวันดีคืนดีที่คุณไป ต่างจังหวัดบ้างหรือไม่อยู่บ้างแล้วหากมีใครอ่ะ คุณเมียคุณที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะมี แฟนเก่า หรือว่า ใครก็ได้ที่พบใหม่ก็ได้คุณไม่อยู่บ้านนี่เขาก็เงียบเหงาใช่ไหมเขาก็อาจจะนัดหนุ่มมา เจอกันบ้างอ่ะมันจะบาปกรรมถ้าถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขาก็ ไม่อยากให้คุณทำแบบนี้มันจะเป็นบาปติดตัวเพื่อที่ เขานะผู้หญิงคนนั้นนะเขาคิดถึงแบบนี้ด้วยเขาไม่อยากให้เป็นบาปให้คุณ เวลาคุณไป แฟนคุณเขาจะได้ซื่อสัตย์ต่อคุณเหมือนกับ ที่คุณซื่อสัตย์กับเขาก็คิดแบบนี้ บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อไม่ไม่รักใช่ไหมถึงได้ไม่มาหา จะบอกว่า อันเนี้ย คือความรักที่เกิดขึ้นจากใจอันบริสุทธิ์ที่แท้จริง เอ่อต้อง ท่องเอาไว้เสมอว่าความรักคือความ ปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ รักคุณแล้วก็ อาจจะชวนคุณ ให้ มาหาหรือว่า ให้ไป เลิกกับคนที่บ้านอะไรแบบนี้อันนี้ ไม่ใช่คนที่รักแล้วก็ปรารถนาดีต่อคุณ คนที่รักและก็ปรารถนาดีต่อคุณ จะต้องเป็นคนที่ ปฏิเสธอะ <laughs> อย่างเช่นอย่างเช่นอะไรอ่ะสมมติมีมีสาวมีสาว นัดหนุ่ม นัดหนุ่มแต่ว่า คือว่ามีเหมือนกับว่าผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะแล้ว ผู้หญิงอาจจะนัดกับหนุ่มที่ตัวเองเคยชอบเคยรักก็ได้แต่หนุ่มคนนั้นเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ แล้วหนุ่มคนนั้นเขาไม่มาหาอะไรแบบเนี้ย ก็ให้คุณคุณน่ะภูมิใจผู้ชายคนนั้นได้เลยว่าเขาไม่มาหานี่แสดงว่าเขาเป็นคนดีมากเลย ถ้าในทางกลับกันคุณเป็นเมียเขาแล้วใครก็ตามมานัดเขาแล้วเขาไม่ไปนี่แสดงว่าโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะต้องภูมิใจในตัวเขานะคะ แล้วก็เป็น ผู้ชายก็เหมือนกันถ้าเกิดว่านัดผู้หญิงที่เรารักเราชอบมาเจอแล้วเขาไม่มา ก็ต้องภูมิใจในตัวเขาเหมือนกันนะคะว่าเขาอ่ะรักเรามากเลยเขาไม่อยากให้เรามีปัญหาครอบครัว เขาเป็นคนดีมากเลย อืมต้องต้องคิดบวกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า นัดเขาแล้วเขามาแล้วก็ เราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจอ่ะ อันเนี้ย อาจจะรู้สึกว่าภูมิใจแต่ว่ามัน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 ไม่ใช่ความรักที่เป็นความปรารถนาดีจากใจค่ะบางบางคน เอ่อเราจะบอกว่าความรักมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือ เอ่อการที่เราได้ ถูกเนื้อต้องตัวได้สัมผัส ความรู้สึกแบบ ลุ่มหลงอ่ะ ความรู้สึกแบบนี้เป็นความรักแบบความลุ่มหลง ถ้าเราใช้ความรู้สึกแบบนี้ เป็นความรักอ่ะของเราอ่ะเราคิดว่าแบบนี้คือความรักอ่ะอันนี้มันไม่จีรังยั่งยืน มัน เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวค่ะ เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวไม่ไม่ไม่เสียสละ เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวถ้าเกิดว่าเอ่อ เอ่อความรักแบบนี้มันมันไม่ดีอ่ะ เอ่อเวลาที่เขารักคุณเนี่ยจะรักแค่ตัวคุณอย่างเดียวเขาจะไม่เอาญาติพี่น้องด้วยอ่ะเพราะว่าเขารักคุณอย่างเดียวแล้วรักแบบลุ่มหลง หรือว่าความใคร่นั่นเองแต่ถ้า อีกความรักอีกแบบหนึ่งคือความรักที่เป็นความปรารถนาดีจากใจ ถ้าคุณไม่เคยมีลูกมาก่อน คุณจะไม่รู้เลยว่าความรักที่เป็นความปรารถนาดีจากใจอ่ะมันเป็นอย่างไร นอกจากคนที่เคยมีลูกมาแล้วเท่านั้นความรักของพ่อแม่เป็นความรักบริสุทธิ์ที่มีต่อลูกเป็นความรักความจริงใจความปรารถนาดีต่อลูกอันนั้นแหละคือความรักที่แท้จริงเลยบนโลกใบนี้ ถ้า คุณเจอผู้หญิงที่มีความรักที่แท้จริงหวังดีต่อคุณแบบนี้ก็ ก็ ควรจะรักษามิตรภาพความเป็นเพื่อนเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้คิดว่า ฉัน คือคนที่โชคดีที่ได้เจอผู้หญิงดีๆแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เขากลับมา ในฐานะ แฟนหรือคู่รักแบบในอดีตก็ตามแต่เราได้เขากลับมาในชีวิตของเราอีกครั้งในฐานะเพื่อนนะคะทุกคน ต้องรักษา เพื่อนคนนี้เอาไว้ให้ดีๆแล้วก็รักษาความรู้สึก ของเพื่อนแบบนี้ให้นานๆ ให้ยืนยาวตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน